ค้ำประกันจำนำจำนอง ค้ำประกันเป็นการค้ำประกันหนี้ของบุคคลภายนอก โดยที่บุคคลภายนอกยินยอมเข้าผูกพันตนต่อหนี้ของบุคคลอื่น ต้องมีหนี้ที่เรียกว่าหนี้สัญญาประทาน ซึ่งจะเกิดจากสัญญาหรือมูลละเมิดก็ได้ มูลละเมิดคือ ค่าเสียหายในทางแพ่งอันเกิดจากการกระทำโดยผิดกฎหมายก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่น ซึ่งจะการกระทำโดยจงใจหรือละเมิดเล็ดลอดก็ตาม สัญญาค้ำประกันด้วยวาจาหรือทำเป็นหนังสือก็ได้ แต่หากไม่ทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ค้ำประกันไว้ จะฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้ ผู้ค้ำประกันมีสิทธิไล่เบี้ยจากหนี้ได้ จำนำ ทรัพย์สินที่นำมาจำนำนั้นต้องเป็นอสังหาริมทรัพย์ และผู้จำนำต้องเป็นเจ้าของหรือเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้จำนำ สัญญาจำนำนั้นต้องเป็นสัญญาอุปกรณ์ สัญญาอุปกรณ์คือ สัญญาที่ทำขึ้นหลังจากสัญญาประทานเพื่อเป็นประกันการชำระหนี้ หากไม่มีสัญญาประทานหรือสัญญาอุปกรณ์ก็มิอาจมีได้ และไม่จำเป็นต้องทำหนังสือหรือมีหลักฐานเป็นหนังสือ แต่ต้องมีการส่งมอบทรัพย์สินไว้เพื่อเป็นหลักฐานประกัน จำนองเป็นสัญญาอุปกรณ์ที่ใช้ทรัพย์สินเป็นหลักประกันชำระหนี้ ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่ เมื่อถึงกำหนดลูกหนี้ไม่มาชำระหนี้ตามสัญญา จะบังคับจำนอง ต้องฟ้องร้องต่อศาลเพื่อบังคับจำนองนำทรัพย์สินขายทอดตลาดต่อไป ดังนี้ทั้งค้ำประกัน จำนำ จำนอง เป็นการทำสัญญาเพื่อความเชื่อมั่นและเป็นหลักประกันในการชำระหนี้เหมือนกันทั้งสามคำ แต่ในทางกฎหมายแล้วมีรายละเอียดข้อกำหนด สภาพบังคับ เงื่อนไขต่างๆ ของกฎหมายที่แตกต่างกันเป็นอย่างมาก ฉะนั้น เนื้อความข้างต้นเป็นการนำเสนอให้เข้าใจเบื้องต้นเท่านั้น ใครที่คิดจะค้ำประกัน จำนำ จำนอง หากจะมีความจำเป็นแล้วจะต้องคิดให้ถี่ถ้วนและรอบคอบอย่างยิ่ง เพราะจะทำให้ความต้องผูกพันตามสัญญาที่เอาไว้ให้ต้องรับผิดชอบต่อไป